สวัสดีค่ะไดสกิพี่สาว
Plus พี่ชายครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงบ้านในอนิเมะอีกหลังหนึ่งที่เป็นแบบการ์ตูนในวัยเด็กของพวกเรา ก็อยู่ในความทรงจำคือเรื่องเนี้ยก็เรียกได้ว่ามาคู่ขนานกับเรื่องชินจังเลย
อืม ใช่
นั่นก็คือเรื่อง จิบิมารุโกะจัง อนิเมะเรื่องมารุโกะเนี่ยก็เริ่มฉายที่ญี่ปุ่นตอนปี 1990 แล้วก็ฉายในประเทศไทยตอนปีพศ 2541 ที่ช่องสามเออมันก็เป็นภาคที่พวกเราได้ดูกันแหละเนาะ
ก็นานนะเนี่ยอืม ใช่
ตอนนั้นพี่ชายได้ดูไหม
ดูมันก็ฉายพร้อมๆกับชินจังแหละมั้งจำไม่ค่อยได้
เออที่ช่องสามอะใช่ไหมตอนปี 2541
ใช่ หลังข่าว
เออตอนนั้นอ้าวไม่ได้ตอนเช้าเหรอจำเอ๊ะหรือตอนเย็นหลังเลิกเรียน
เย็นตอนเย็นน่ะ
จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน
ตอนดึกละเออก่อนละครไง
ตอนนั้นคือชอบมากแบบว่าชอบมากกว่าชินจังอะมันเหมือนเป็นเรื่องแบบเรื่องของเด็กผู้หญิงอะเนาะก็เลยแบบเออชอบ
อืม
แล้วตอนนั้นพี่ชายคือชอบชินจังหรือชอบมารุโกะมากกว่ากัน
ไม่แน่ใจก็พอๆกันนะแต่รู้สึกว่าชินจังจะตลกกว่าเอออันนี้มันก็เน้นแบบเด็กผู้หญิงอะแก่นๆอะไรเงี้ยชินจังมันจะเน้นแบบทะลึ่งทะลึ่ง <laughs> เด็กเกรียนอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม <laughs> เออใช่ เออวันนี้เราก็เลยจะมาวิเคราะห์เรื่องบ้านของมารุโกะ
ก็บ้านมารุโกะเนี่ยเป็นบ้านครอบครัวใหญ่เนาะจะต่างจากชินจัง
อืม
ที่ชินจังเนี่ยก็จะเป็นแบบพ่อแม่ลูกแล้วก็จะหลังๆก็มีน้องสาวมาคนนึงใช่ไหมแต่ว่าบ้านมารุโกะเป็นครอบครัวใหญ่
อืม อืม
สมาชิกมีหกคน ก็มีพ่อแม่ปู่ย่ามารุโกะแล้วก็พี่สาวคือมารุโกะเป็นน้องนั่นแหละ
โอ้ มารุโกะเนี่ยก็มีชื่อจริงว่าซากุระโมโมโกะ
อืม
อยู่ชั้นป .3 คือชื่อของจีบิมารุโกะเนี่ยมันก็มาจากว่าเขาอะเป็นคนตัวเล็กหน้ากลม
อืม อ่า
คำว่าจีบิก็คือแปลว่าเล็กใช่ไหมส่วนมารุก็แปลว่ากลมบวกกับเป็นเด็กผู้หญิงก็เลยเติมโกะเข้าไปก็เลยกลายเป็นจีบิมารุโกะจังอ่า
ใช่ กลม โกะ ใช่อะแล้วก็คนเขียนเขาใช้ชื่อนามปากกาในหนังสือเรื่องมารุโกะเนี่ยว่าซากุระโมโมโกะ
อืม
เออ
ก็คือชื่อเดียวกับในตัวละครเอกเลย
ใช่เออ
ซึ่งเขาก็บอกว่านิสัยของมารุโกะจังเนี่ยจะเป็นแบบเด็กขี้เกียจ
อืม
ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
อืม
อยากได้ของที่สวยๆงามๆแล้วก็ชอบทำตัวเป็นผู้ใหญ่ แล้วที่สำคัญก็คือทะเลาะกับพี่สาวเป็นประจำเลย
อืม ก็ประมาณว่าเป็นเด็กขี้เผือก
<laughs> เออ
พี่สาวชื่อซากุระซากิโกะ ก็อยู่ชั้นป .6 ก็เป็นคนฉลาดขยัน
อืม
นิสัยตรงข้ามกับ เด็กขี้เกียจอย่างมารุโกะเพราะฉะนั้นเนี่ยซากิโกะก็จะทะเลาะกับมารุโกะกันอย่างเป็นประจำแหละก็คือพี่น้องก็เนี่ยแหละทะเลาะกันแล้วก็นอนห้องเดียวกับมารุโกะเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะมีห้องส่วนตัวก็เริ่มโตละป .6 ใช่ไหมมารุโกะอยู่ป
อืมอืม
.3 อืม
อืมห่างกัน3 ปีโดยประมาณ
ใช่ แต่ถ้าเทียบกับชินจังชินจังมันจะอยู่แบบอนุบาลถูกไหม
ชินจังคือ5 ขวบแต่ชินจังดูแบบป่วนกว่าปะ
ถ้าดูตามพัฒนาการเด็กก็เด็กอนุบาลก็อาจจะป่วนก่อนหรือเปล่าจริงๆปสามก็เริ่มจะแบบพูดรู้เรื่องประมาณหนึ่งนะ
จำได้ตอนปสามของตัวเองคือเล่นเดอะซิมแล้วแล้วก็อยากเป็นสถาปนิกแล้ว
เออ
เออปสามเหมือนกับมารุโกะสมาชิกในบ้านต่อมาก็คือพ่อกับแม่พ่อกับแม่คือไม่รู้ว่าทำอาชีพอะไรคือในการ์ตูนอะเขาไม่ได้บอกไว้แต่ว่ามักจะเห็นพ่อแม่อยู่ที่บ้านตลอดเวลาเลยจากที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยชาวเน็ตญี่ปุ่นเขาก็แบบวิเคราะห์กันว่าเออเรื่องราวของมารุโกะคือเขียนมาจากผู้แต่งเองใช่ไหม
เออ นั่นแหละ อืม อืม อืม
ซึ่งครอบครัวจริงๆของผู้เขียนเนี่ยเขาเปิดร้านขายของชำอยู่
อืม อืมอืม
เขาก็เลยเชื่อกันว่าพ่อแม่ของมารุโกะก็น่าจะเปิดร้านขายของชำเช่นกัน
โอเคก็ work from home แต่ว่าแต่บ้านมารุโกะไม่ใช่เป็นร้านขายของชำอาจจะขาย
วิเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ไปจ้างลูกจ้างเฝ้าร้าน
เออ ใช่ บ้านมารุโกะเป็นบ้านไม้หนึ่งชั้นขนาดประมาณ105ตารางเมตรพื้นที่ดินประมาณ150ตารางเมตรเนาะอายุบ้าน45ปีอายุบ้าน45ปีนี่ก็แสดงว่าอยู่มานานตั้งแต่รุ่นแบบปู่ย่าตายายบ้านมารุโกะเนี่ยตั้งอยู่ที่เขตอิริเอะเมืองชิมิสุจังหวัดชิซุโอกะซึ่งในเมืองนี้จริงๆอะก็มีจิบิมารุโกะจังแลนด์อยู่ใกล้ๆด้วยก็คล้ายๆเป็น
อืม อืม
museum เหมือนโดราเอมอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ถ้าเกิดใครไปเที่ยวชิซุโอกะก็แวะไปได้
อืม เห็นว่าเขาจะมีพวกแปลนบ้านแล้วก็แบบจำลองห้องต่างๆในบ้านให้เห็นด้วยก็น่าไปอยู่เหมือนกันเนาะ
ทีนี้ก่อนจะไปดูแปลนบ้านเนี่ยพอดีว่าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมมาเนี่ย มันมีข้อมูลว่าบ้านมารุโกะมีมูลค่าเท่าไหร่ซึ่งเป็นมูลค่าปี2020ให้ทาย
อืม คือบ้าน100 ตารางเมตรมันก็ดูใหญ่นะมันก็ดูน่าจะต้องแบบก็น่าจะแบบหลาย
ตารางเมตร ที่ดิน
หลายล้านเยนอยู่
มันแน่อยู่แล้วหลาย
50 ล้านอะ
50 ล้าน
ก็วันที่ดินต้อง150 ตารางเมตรอะที่ดินในญี่ปุ่นก็น่าจะแบบแพงแต่มันก็ต่างจังหวัดนะ
เออ อืม
อะสัก30ละกันสามสิบล้านอะ
อ่ะ เฉลยก็คือเขาบอกว่าบ้านไม้เนี่ยมันเป็นบ้านเก่าละ ก็แทบจะไม่มีมูลค่าเลยเลย
เอา
45 ปี
อะไรเนี่ยบ้านไม้ไม่มีมูลค่าเลยเหรอ
ตีเป็นศูนย์ แต่ว่ามันมีมูลค่าที่ดินไงล่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะไปดูราคาที่ดินในเขต
อ๋อ
EDA ก็จะอยู่ที่350,000เยนต่อหนึ่งซึโบะก็บ้านนี้ประมาณ45ซึโบะมูลค่าก็จะประมาณ15,750,000เยน
อืม โอ้15 ล้าน
15ล้านเยนก็5ล้านบาท
มันน้อยจังอะ <laughs> มันรู้สึกว่ามันน้อยจังอะ
5ล้านบาท
เมื่อเทียบกับพื้นที่ดินต้อง150
บ้าน
ตารางเมตร
150ตารางเมตรมันก็กี่ตารางวาไงถ้าเกิดคิดเป็นตารางวาก็
หารสี่ป่ะประมาณ32ตารางวา
เออ ก็ไม่ใหญ่มากอะเป็นบ้านแบบอยู่ต่างจังหวัด32ตารางวา5ล้าน
อืม แต่นี้มันญี่ปุ่นไงมันก็รู้สึกว่าเอ้ยต้องแพงกว่านั้นหรือเปล่าก็สุดท้ายก็คือบ้านไม่มีมูลค่าแต่ว่ามีมูลค่าที่ดินก็คือประมาณ 15 ล้าน
เออ ใช่
แปลนของบ้านมารุโกะเนี่ยลักษณะคือจะเป็นทางเดินตรงกลาง ตรงเนี้ยก็จะมีชื่อเรียกแบบภาษาญี่ปุ่นด้วยนะเรียกว่า
อืม
นากะโลกะคาตะจูทาคุ
อืม
ก็คือนากะคือตรงกลางใช่ป่ะโลกะแปลว่าทางเดินแล้วก็
อืม อืม
คาตะก็แปลว่ารูปร่างส่วนจูทาคุแปลว่าที่อยู่อาศัย
อืม
ก็แปลว่าประมาณว่าที่อยู่อาศัยที่มีรูปร่างเป็นทางเดินตรงกลางนี่คือแปลตรงตัว
ภาษาอังกฤษอะ Double Roaded Corridor
ก็คือจะเป็นทางเดินอยู่ตรงกลางแล้วก็มีห้องต่างๆแยกจากกัน
ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าแปลนอย่างเงี้ยเป็นที่นิยมในสมัยไทโช คือประมาณแบบปี 1912ถึง 1926เออแล้วก็จนถึงสงครามโลกครั้งที่สองก็คือถึงประมาณปี1945
อือหือ ก่อน ก่อนโชวะอีก อ่าฮะ
คือเป็นแปลนที่นิยมในสมัยนั้น
อืม
ซึ่งถ้าเราลองคิดแบบจากปีที่เรื่องเนี้ยออกอากาศก็คือปี1990ใช่ป่ะ
อืม
อายุ45ปีก็คือบ้านเนี่ยสร้างตอนปี1945ก็คือเป็นปีที่สงครามโลกครั้งที่สองจบลงพอดี
จบสงครามโลก อืม
บ้านนี้ก็ได้สร้างขึ้นมา
เก่าจริงนะเนี่ยตั้งแต่สงครามโลกอ่ะ
คือถ้าดูจากแปลนแล้วมาดูรูปด้านหน้าบ้านต่ออะมันจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ปะ
อืม
เพราะว่าภายนอกบ้านมันดูเล็กอะเมื่อเทียบกับแปลน
อืมเดี๋ยวนะ หลังคามันดูแบบตีบมันดูแปลกๆนะ
มันอาจจะเป็นมุมมองแบบ isometric หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ทำให้แบบมุมมันแปลกๆเออแต่ช่างมันเถอะ
เออเอาเหอะช่างมาเถอะ อ่ะแปลนก็เริ่มจากโถงทางเข้า
อ่ะ
ก็ภาษาญี่ปุ่นเรียกเกนคัง
อันนี้พูดทุกคลิปเลยพูดจนแบบว่ามีคนมาติดต่อขอทำบ้านบอกว่าอยากมีเกณฑ์คลัง
โถงทางเข้า เออเออพูดทุกคลิปเลย
<laughs> เออดีเลยแบบคือสามารถพูดได้เลยว่าอยากได้เกณฑ์คลังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วประตูหน้าบ้านก็เป็นแบบบานเลื่อนสลับเนาะก็จะเป็นแบบลักษณะของญี่ปุ่นนั่นแหละซึ่งประตูแบบนี้เรียกว่าโชจิก็จะเป็นตารางตารางนี่แหละมีความโปร่งแสงแต่ว่าไม่ใส
ถ้าเป็นตอนกลางคืนแบบเปิดไฟในบ้านอะไรอย่างเงี้ยการที่ใช้ประตูโชจิอ่ะมันก็จะสามารถแบบเห็นแสงจากภายนอกส่องมาได้เออแล้วก็เราก็จะสังเกตว่าประตูโชจิส่วนใหญ่ด้านล่างเราจะเห็นว่ามันเป็นไม้ทึบใช่ปะ
อืม อือฮึ
เอออันเนี้ยเขาบอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนกระดาษมันเปียกเออส่วนด้านบนที่เป็นกระดาษอ่ะเขาใช้กระดาษวาชิที่ทำมาจากเส้นใยของเปลือกไม้
อ่าฮะ อืม
มันก็จะมีความแข็งแรงกว่ากระดาษทั่วไป
อ่า
แต่ว่าในปัจจุบันอ่ะไอ้กระดาษมันก็แบบพังง่ายใช่ปะล่ะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้กระจกแทนหมดแล้ว
มันเอามือมา จุ่มน้ำลายแล้วจิ้มไปได้ไหม
จิ้มจิ้มอะ ก็ที่เห็นในการ์ตูน
กระดาษ
<laughs> ก็ชอบทำแบบนั้นกันว่า
กระดาษมันเหนียวอะ
เออ
ที่มันน่าจะเหนียวนะมันไม่น่าจะจิ้มแบบ เปื่อยเป็นทิชชู่ขนาดนั้น
ไอกระดาษเนี่ยเขาก็เปลี่ยนทุกปีนะเห็นแบบในหนังญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการแบบเปลี่ยนตลอดเลยอืม
อ่า แต่สมัยก่อนก็คงไม่มีกระจกใช่ไหม เขาก็เลยต้องใช้กระดาษ
ไม่มี
ถ้าเป็นบ้านแบบไทยก็เป็นไม้ไปเลย ถ้าเป็นภาคเหนือก็มีฝาไหล เปิดเป็นแบบซี่
เออชอบชอบอันนั้น concept อันนั้นมากนะที่มันเอามาซ้อนกันแล้วมันก็จะเห็นว่าแบบเป็นรูพอปิดซ้อนกันทีนี้ก็คือจะทึบหมดเลยอย่างเงี้ยเป็นภูมิปัญญาแบบไทย
ๆเออ ใช่ อืม ใช่ ของญี่ปุ่นก็เป็นกระดาษแปะไป
ๆอะมาต่อที่แปลนต่อ
เปิดบ้านเข้ามาก็จะมีเกงขังแล้วก็มีเป็นตู้เก็บรองเท้านั่นแหละ แต่มารุโกะมันสูงไม่ถึงตู้ไม่ถึงชั้นเหรอปสามอะ <laughs> ชั้นมันต้องแบบ
ชั้นนี้ก็มันควรจะประมาณ80 เซน90 เซนหรือเปล่า
80 เซนเด็ก2 ขวบมันก็เกินนะ
<laughs>
เออ
ก็อย่าไปสนใจสเกลมาก
ใช่ ไอโคนันมันยังสูงแค่เข่า <laughs> พื้นเนี่ยก็จะเป็นระดับเดียวกับ หน้าบ้านนะวัสดุปูพื้นก็น่าจะเป็นปูนเปลือยขัดมันตัวบ้านเนี่ยก็จะยก step ขึ้นไปประมาณ15-20 เซนอันนี้เราก็ดูสเกลไม่ถูกนะเพราะว่าขามันดู
ขาลอย
เออไม่น่าใช่นะ
ขาลอยมาก
แต่ทั่วไปไม่น่าจะยกสูงขนาดแบบ45เซนแล้วก็ทางเดินในบ้านเป็นไม้เนาะเพราะว่าไม้เป็นไม้ทั้งหลังเลย
แล้วก็พอเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออมันจะเป็นทางเดินยาวเลยสองข้างทางก็จะมีห้องครัว
อืม
ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนสามห้องซึ่งก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะใช้เป็นประตูบานเลื่อนหมดเลยเพื่อไม่ให้เกะกะทางเดินแล้วก็ห้องในสุดเนี่ยจะเป็นห้องอาบน้ำซักผ้า
อ่าฮะ อืม
แต่ว่าไม่มีชักโครกตรงเนี้ยชักโครกคือเราจะต้องเดินเลี้ยวเลี้ยวลงมาด้านล่างอะมันเป็นห้องส้วมเออตรงเนี้ยคือแปลกจริง
อืม
มันแบบมันอยู่แยกกันไกลไปหรือเปล่า
แสดงว่าระบบส้วมเขาอาจจะแบบโบราณแยกจากอาบน้ำไหมคือไม่รู้ว่าสมัยก่อนเขาอาจจะไม่มีท่อหรือเปล่าไม่รู้ว่า45ปีที่แล้วหรือมันจะเป็นส้วมหลุมพัฒนาต่อมา
คือไม่มีท่อใช่ปะ <laughs> คือแบบว่าขี้ลงดินไปเลยอย่างนี้ป่ะสมัยก่อนอะ
เออจะเป็นบ่อเกิดบ่อซึมหรือเปล่า
อ๋อมันก็เลยแบบว่าให้อยู่ห่างๆไปเลย
มันก็แยกไปเออเดี๋ยวมันไปปนกับอาบน้ำอะไรอย่างงี้ไหมไม่รู้สิหรือสมัยนั้นอาบน้ำไม่มีระบบท่อประปาหรือเปล่าแล้วอาบน้ำเขาต้องไปต้มน้ำอะไรมาเทหรือเปล่า
แต่ว่าแบบว่ามันก็ลำบากนะสมมติว่ามารุโกะอะ กลับมาจากโรงเรียนก็ต้องเข้าบ้านมาใช่ไหมกว่าจะแบบปวดฉี่มากเลยกว่าจะเดินไปถึงห้องส้วมได้นี่คือไกลมากเลยนะ
อืม
แล้วผ่านห้องปู่ย่าเงี้ยห้องปู่ย่าก็แบบทักทายปู่ย่าปู่ย่าเรียกคุยอะไปโรงเรียนมาเป็นไงบ้างอะยังไม่ได้ฉี่เลยกว่าจะได้ฉี่คือแบบเดี๋ยวฉี่แตกแล้วนะไกลมาก
อืม อืม แต่ถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่ของญี่ปุ่นก็คือโถงทางเข้าเข้ามาก็จะมีแบบห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นโบราณนะส้วมไปอยู่นู่นเลยถ้าเป็นเมืองไทยก็ส้วมอยู่นอกบ้านเลยอะ
เออแบบห่างๆไปเลยใช่ไหม
ใช่ไหม ถ้าเรือนไทยเรือนไทยไม่มีส้วมนะจริงถ้าเกิดสมัยก่อนเลยก็ไม่มีห้องน้ำในบ้านใส่กระโถนนะแต่นี่มันก็จริงๆมันก็45ปีไม่ใช่เก่าขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นระบบบ่อเกิดบ่อซึมลงมาก็เป็นบ่อแล้วก็ซึมลงดินไป
อืมดีข้างใต้มันก็คือแบบอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุเหรอ
ถูกต้อง
มาต่อกันที่ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นก็คือเป็นแบบศูนย์รวมของทุกคนในบ้านเลยก็จะมีโต๊ะเตี้ยนั่งพื้น
อืม
มีทีวีอยู่มุมห้องแล้วก็มีหน้าต่างอยู่อีกฝั่งหนึ่งพอหน้าหนาวเนี่ยโต๊ะเขาก็จะแปลงสภาพเป็นโต๊ะโคทัตสึก็คือจะแบบเหมือนมีผ้าห่มมาห่มอะแล้วข้างในก็จะเป็นฮีเตอร์ซึ่งถ้าดูจากรูปอะจะรู้สึกว่าห้องมันค่อนข้างแคบ
อืม อืม
แบบว่าวางเฟอร์นิเจอร์ก็เต็มแล้วอะ
อืม อะต่อมาเป็นห้องครัวก็อยู่ข้างๆเลยอยู่ทางเข้าบ้านเลยก็เป็นข้อดีเวลาแบบเข้าบ้านมาก็วางของในห้องครัวได้เลยไม่ต้องเดินไกลก็ครัวขนาดก็เล็กๆเนาะเป็นเคาน์เตอร์เป็นเส้นตรงตัวไอก็หยิบของมีตู้เย็นแต่ตู้เย็นมันไม่ได้โดนเก้าอี้ขวางเหรออาจจะหยิบยากนิดนึงเออแล้วก็เปิดอะตู้เย็นปกติประตูมันจะเปิดซ้ายไงอันนี้มันก็ยิ่งแบบ
อืม
ไปเปิดอยู่ในซอก ยกเว้นเขาจะใช้ประตู้เย็นแบบ เปิดได้สองทางเพราะปกติตู้เย็นมันเปิดซ้ายไงอันนี้มันก็จะไปติดผนังแล้วก็ติดเก้าอี้อีกมีคน
อืมอืม
นั่งตรงนั้นอะก็หยิบของลำบากนิดนึง
แต่ว่า sequence ในการแบบ ทำครัวก็ค่อนข้างไหลลื่นก็คือเป็นหยิบของจากตู้เย็นมาที่
อืม
เออ sink หั่นผักเสร็จแล้วค่อยลงไปที่เตาคือภาพอนิเมะกับแปลนอะมันจะเหมือนเขียน
อืม
sink กับเตาสลับกัน
อ้าวเออว่ะ
ก็คือถ้า sequence ตามในอนิเมะอะก็คือถูกต้อง
แล้วเขาไม่มีเครื่องดูดควัน
เป็นซิงค์มาก่อนเตา ไม่เห็นนะมันเป็นภาพแบบมุมมุมต่ำหมดเลยอะ
เออ โต๊ะกินข้าวนั่งได้สี่คนก็อาจจะแบบไม่พอ
เขาอาจจะแบบไว้กินแค่ข้าวเช้าหรือเปล่าที่ตอนเช้าอ่ะกินไม่พร้อมกันแบบเด็กๆมาก่อนก็กินแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วผู้ใหญ่ก็ค่อยมากินอะไรแบบนี้
อืม อืม อืม
แต่ว่าแบบภาพที่ไปกินตอนเย็นอ่ะเขาก็จะมากินพร้อมหน้าพร้อมตากันในห้องนั่งเล่นเออห้องนั่งเล่นก็เลยจะเป็นโต๊ะแบบที่มันใหญ่หน่อยที่นั่งได้หกคนเลย
อ่ะถัดไปก็จะเป็นห้องพ่อแม่กับปู่ย่า ซึ่งอันนี้เราไม่มีภาพนะซึ่งหน้าตามันก็เป็นห้องญี่ปุ่นนั่นแหละไม่มีอะไรทั่วๆไปแต่ห้องปู่ย่ามันจะมีประตูสองฝั่งเลื่อนเปิดก็โล่งในสองทางอะไรเอาจริงๆไม่รู้ว่าอยู่จริงแล้วมันจะรู้สึกยังไงนะห้องเปิดได้รอบเนี่ย
อืม อืม แต่ว่าลักษณะรวมๆแบบภายในห้องก็น่าจะคล้ายๆกับห้องนั่งเล่นเนาะเพราะมันก็คือเป็นห้องแบบเป็นเสื่อแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม ใช่ ถัดมาก็จะเป็นห้องพี่สาวน้องสาวใช่ไหมก็จะเป็นห้องโมโมโกะกับซาจิโกะนี่ก็จะเป็นรูปตัวอย่างเหมือนในอนิเมะมันไม่มีประตูอะหรือมันขี้เกียจวาด
อืม แต่มันก็ดูแบบช่องเปิดมันเล็กมากเลยนะถ้าเทียบกับในแปลน
เออจริงมันเป็นบานเลื่อน
แปลนมันคือแบบเป็นประตูบานเลื่อนสลับสองอันแต่ว่าในอนิเมะคือมันเป็นประตูบานเปิดเดี่ยว มากกว่า จากระยะอะ
แล้วอนิเมะมันมีหลายยุคใช่ไหมเนี่ยมันมีแบบลายเส้นที่ดูแบบสมัยใหม่
ใช่แต่มันวาดเหมือนเดิมเลยไงที่มันแบบประตูมันก็อย่างเงี้ยเหมือนกัน
เออ อ่ะก็ห้องก็จะเห็นว่ามันมีการแยกฝั่งกันอย่างชัดเจนนะก็จะเห็นมีโต๊ะ แล้วก็มีชั้นหนังสืออยู่คนละฝั่งแต่ว่าตู้เสื้อผ้านี่ใช้ร่วมกัน
โหเก็บไม่พอแน่เลยของพี่สาวน้องสาวของเยอะอยู่แล้ว
อืม เวลานอนก็เอาฟูตงมาปูเลย
แต่ว่าพี่น้องชอบทะเลาะกันเพราะว่ามารุโกะชอบทำห้องรกแล้วก็นอนกรนด้วย
อืม อืม
พี่สาวก็เลยแบบอยากมีห้องส่วนตัว
พี่สาวก็เลยมาปรึกษามิไล ทีนี้แปลนบ้านมารุโกะเนี่ยรวมๆก็ถือว่าเป็นบ้านที่มันก็ใหญ่แหละฟังก์ชันครบถ้วนใหญ่สำหรับญี่ปุ่นนะ100ตารางเมตรอยู่กันหกคนเพราะพอถ้าเป็นเมืองไทยอยู่กันหกคนอาจจะ300ตารางเมตรทีนี้ข้อเสียมันก็คือทางเดินมันยาวยาวเนาะแล้วก็เปลืองที่นะที่ของทางเดินเนี่ยมันต้องไปอุทิศให้กับส้วมอะ
อืม ใช่ <laughs> อุทิศให้กับตัว
เออเหมือนกับว่าต้องเข้าไปสลึก
เออคือตรงนั้นอะเปลืองที่
ใช่ไหมแทนที่จะห้องปู่ย่ามันจะได้ใหญ่อะซึ่งมันก็คงเป็นยุคสมัยนั้นแหละที่ว่าส้วมมันอาจจะต้องแยกออกมาจากเนี่ยมันดูดูแล้วส้วมมันเป็นติ่งออกมานอกบ้านอ่ะ คือมันอาจจะต้องแยกออกมาจากบ้านจริงๆอ่ะ
อืม เอางี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราจะลองรีโนเวทบ้านหลังเนี้ย
อ่าฮะ
ให้มันเป็นแบบยุคปัจจุบัน
อืม
แล้วก็บวกเพิ่มห้องส่วนตัวของพี่สาวไปด้วยจะเป็นยังไง อันนี้เราก็ได้ลองคิดมาแล้ว
ก็สมมติว่ามารุโกะอายุแบบ45แล้วอะ
ก็เกินไปเอาสมมติประมาณแบบอยู่มัธยมละอยู่มปลายพี่อาจจะอยู่มหาลัยอะไรอย่างนี้เออเราก็ทุกคนอยากได้ห้องส่วนตัวอยากได้บ้านแบบที่สมัยใหม่มากขึ้น
เออ อืม
เราจะสามารถรีโนเวทแปลนเนี้ยได้ยังไงบ้าง อันดับแรกที่เราลองคิดมาก็คือเราคิดว่าเราควรจะรวมห้องนั่งเล่นกับห้องครัว
อืม
แล้วก็ห้องกินข้าวไว้ด้วยกันก่อน แล้วก็จะสลายทางเดินตรงกลางออก เพื่อให้รู้สึกว่าห้องอ่ะมันกว้างขึ้น
อืม
เสร็จแล้วก็ต้องย้ายส้วมมาอยู่ใกล้ๆกับที่อาบน้ำด้วย เพราะว่าสมัยใหม่แล้วเราสามารถแบบเดินท่อเชื่อมกันอะไรได้หมด
อืม
ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าลองแบบจัดให้นั่งเล่นกับครัวเถิบไปไว้ด้านบนเนาะรวมกันไปแทนห้องแถวๆห้องพ่อแม่แล้วก็ห้องอาบน้ำก็อยู่ที่เดิมเราย้ายส้วมขึ้นไป
อืม อืม
ทีนี้มันก็จะเหลือแปลนด้านล่างอย่างเดียวที่โล่งๆตรงนั้นน่ะก็จะให้เป็นห้องนอนทั้งหมดสี่ห้อง
อืมมันก็เป็นครัวเปิดอะถ้าแบบเนี้ย
มันก็จะเป็นเหมือนเป็น open plan ก็คือเป็นนั่งเล่นบวกกินข้าวบวกครัวแล้วก็ข้างล่างสีเหลืองตรงนี้เป็นห้องนอนสี่ห้องแล้วก็มีห้องน้ำที่อยู่ข้างบน
อืม ดูโล่งขึ้นเยอะนะ
อันนี้ก็จะเป็นแปลนที่ลองวาดออกมาคร่าวๆก็จะได้ประมาณนี้อันนี้คือเข้าสเกลเลยนะ
อืมก็ดูดีขึ้นนะ
ก็คือเริ่มจากทางเข้า
อืม
เดินเข้ามาก็จะเจอกับที่เก็บรองเท้าก่อนตรงนี้ก็จะเป็นเกณฑ์คางเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันอาจจะเล็กลงนะแต่ว่าที่เก็บรองเท้าอาจจะใหญ่ขึ้น
อ่าฮะ อืม
เพราะว่าถ้าแบบสมมติว่าพี่สาวน้องสาวเนี่ยโตขึ้นเนี่ยยังไงก็ต้องมีรองเท้ามากขึ้นตามไปด้วย
อืม
เนาะก็เลยจะมีที่เก็บรองเท้าที่ขนาดใหญ่หน่อย
ใช่
พอตรงสีเทาขึ้นบ้านมาก็เป็นพื้นพื้นไม้ละเดินเข้ามาจะเจอกับห้องนั่งเล่นก่อน
อืม
ห้องนั่งเล่นตอนนี้ก็จะเป็นแบบเป็นโซฟาละโซฟาตัว L อาจจะมี
อืม
bean bag อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทีวีตั้งอยู่ตรงปลายสุด
อืมคือไม่เอาแล้วญี่ปุ่นโบราณหรือ
ถัด เออ ใช่
ไม่นั่งโต๊ะไม่นั่งพื้นแล้ว
สมมุติว่าเป็นแบบ modern modern
เออ
อ่ะถัดมาหลังจากโซฟาเนี่ยก็จะเป็นที่กินข้าวแบบหกที่นั่ง
อืม
ทีเนี้ยพ่อแม่ปู่ย่าพี่สาวน้องสาวเนี่ยสามารถกินข้าวได้พร้อมหน้าพร้อมตากันละ
เออนั่งได้หกคน
นั่งได้หกคน
ดอกมองทีวีได้ด้วยอืม
ใช่ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็จะเป็นแบบ
อืม
open อะคือจะเป็นเหมือนผนังเตี้ยๆแล้วก็ส่งอาหารไปที่โต๊ะกินข้าวได้เลยส่งอาหารจากโต๊ะกินข้าวมาล้างจานอย่างเงี้ยได้
อืม
ส่วนใหญ่ครัวญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้แบบปิดอยู่แล้วไง
ไม่ได้ทำหนัก
เขาก็แบบเปิดเป็น open plan อยู่แล้ว แล้วก็ตรงกินข้าวกับนั่งเล่นเนี่ยก็จะสามารถมีระเบียงที่ออกไปนั่งเล่นชมสวนที่อยู่ตรงหน้าบ้านได้
อืม
ก็คือจะ treat แบบ ฝั่งที่เป็น ให้เห็นวิวอะคือเปลี่ยนใหม่เป็นโซนห้องนั่งเล่นกับกินข้าวเลยเพราะว่าบ้านเดิมมันค่อนข้างจะแบบเหมือนอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในห้องใช่ปะก็จะดูคับแคบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะดูกว้างขึ้น
อืม อืม
ตรงทางเดินเนี่ยที่เราแบบเหมือนเราสลายทางเดินทิ้งไปอะเพื่อให้รู้สึกว่าห้องนั่งเล่นกับห้องกินข้าวมันดูใหญ่ขึ้น
อืม
แต่ว่าเราสามารถลดระดับฝ้าลงเพื่อแบบ define space ให้รู้สึกว่าตรงนี้เป็นทางเดินได้ คือการ define space เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องกั้นห้องเสมอไป เราสามารถเปลี่ยนระดับฝ้าเป็นระดับพื้นหรือว่าเปลี่ยนวัสดุอะไรแบบเนี้ยก็ทำให้คนรับรู้ว่ามันแตกต่างกันได้
อืม อืม
คือถ้าแบบกั้นเป็นแบบแปลนแบบสมัยเก่าเนี้ยก็จะรู้สึกว่าห้องนั่งเล่นกับกินข้าวมันเล็กเกินไปใช่ป่ะแต่พอเอาผนังออกอ่ะ
อืม ใช่
มันก็จะรู้สึกว่ากว้างขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นลดระดับฝ้าแทนก็จะแบบ
อืม
feeling คล้ายๆกับภาพที่เห็นตรงนี้แหละว่าแบบอย่างเช่นมันจะ
อ่าฮะ
ลดระดับฝ้าเป็นฝ้าไม้ เน้นตรงนี้เป็นทางเดินอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกแบบโปร่งโล่งขึ้น
อืม กับการใช้หน้าต่างที่เป็นกระจกเนาะก็จะช่วยให้บ้านดูแบบโปร่งแสงเข้าได้มากขึ้นกว่าการที่เป็นประตูแล้วก็เป็นกระดาษอะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของทางเดินเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนเรียงกันสี่ห้องแล้วก็คงคอนเซปต์ ทางเดินอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ห้องนอนก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมแต่ว่าพอเราได้พื้นที่ระเบียงที่เป็นทางเดินของห้องข้างๆห้องปู่ย่ามาเพิ่มเราก็จะแบ่งซอยจากเดิมเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามห้อง เราก็จะได้แบ่งเป็นสี่ห้อง เออซึ่งห้องของพี่สาวกับห้องมารุโกะเนี่ยก็เท่ากัน ก็คือจะได้ไม่ทะเลาะกันนั่นแหละ แล้วก็สามารถจริงๆมันตกลงกันได้จะเอาอยู่ห้องหน้าห้องหลังอะ
ใช่
คนไหนจะอยู่ห้องไหนอะก็เท่ากันเออแต่ว่า layout มันต่างกันนิดนึงนะ ห้องแรกที่เขียนว่าห้องมารุโกะเนี่ยตู้เสื้อผ้ามันจะอยู่
ด้านบน
แล้วก็การจัดโต๊ะอะไรมันก็จะต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าตำแหน่งเตียงอะไรนี่วางเหมือนกัน อันนี้เราก็จัดเป็นห้องสไตล์ตะวันตกเนาะก็จะเป็นวางเตียงอะทีนี้ห้องพ่อแม่กับห้องปู่ย่าก็คือขนาดเท่ากันแต่นี้จัดเป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นก็คือวางเสื่อหกเสื่อใช่ไหมนี่ห้องหกเสื่อก็เล็กลงเนาะจากเดิมแปดเสื่อทีนี้ห้องปู่ย่าจะมีพิเศษก็คือมีระเบียงมา
ก็คือระเบียงอันเดิม
อืม
ที่มันคงอยู่แล้วแหละก็ยกให้ปู่ย่าไปให้เขาแบบนั่งชมวิวชมสวนไป
อืม อืม
ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของห้องน้ำที่เราย้ายห้องส้วมเนี่ยมากรุ๊ปรวมกันละแต่ว่าก็ยังคงแยกห้องส้วมกับห้องอาบน้ำแยกออกจากกันนะเพราะว่า
อืม อ่าฮะ
บ้านเนี้ยมีคนอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเอาส้วมกับอาบน้ำมารวมกันเนี่ยสมมติว่าแบบหนึ่งคนใช้อ่ะคนที่เหลือจะใช้ห้องน้ำไม่ได้เลยถ้ามันอยู่รวมกัน
อืม
แต่ว่าถ้าเราแบบแยกกันอ่ะ คนหนึงก็สามารถอาบน้ำได้ คนหนึงก็แปรงฟันได้ อีกคนหนึงก็เข้าส้วมได้
อืม
อ่ะมันก็จะแบบมีแบบใช้งานได้จำนวนทีละหลายหลายคนเลย แล้วก็จะมีทางออกที่ไปหลังบ้านเพื่อไปตากเสื้อได้ด้วยแล้วเราก็ที่เราจัดห้องน้ำไว้ตรงที่เดิมเนี่ยหนึ่งก็คือเพราะว่าระบบท่อก็จะได้วางอยู่แถวๆที่เดิมแล้วก็
อืม
อยู่ใกล้ๆกับห้องครัวด้วยเพื่อสะดวกในการเดินท่อ
อืม
เช่นถ้าแบบว่ามีอะไรเสียมีท่อเสียท่อตันอะไรอย่างเงี้ยช่างเขาก็จะมาซ่อมจากทางประตูหลังบ้านได้ ก็คือแบบไม่จำเป็นต้องเดินไปทั่วบ้านเพราะว่าจากห้องครัวเก่ากับห้องน้ำเดิมมันจะอยู่ห่างกันใช่ปะ
อืม อืม
มันก็อาจจะแบบต้องเดินไปเดินมาดูท่ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะลำบาก อันนี้ก็ช่างที่เขามาซ่อมอ่ะเขาก็สามารถเข้ามาทางจุดเดียวได้เลย
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางในการรีโนเวทบ้านมารุโกะอะเนาะ
ครับ
ถ้าใครแบบมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้กันได้แล้วหรือว่าถ้าใครอยากจะแบบสร้างบ้านแต่ง interior หรือว่ารีโนเวทบ้านเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ mirai studio ได้ให้ช่วยออกแบบได้เหมือนกันนะคะ
จริงๆมีหลายบ้านนะ <laughs> ที่คนติดต่อมา
ก็มีหลายคนที่ดูจากคลิปพวกนี้แหละแล้วติดต่อมาสองคนแรกที่ติดต่อมาตอนนี้บ้านกำลังจะเสร็จละ
เราจะมีคลิปพาชมไหม
โอ้ยต้องแบบขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนอันนั้น <laughs> ใครอยากจะให้ช่วยออกแบบก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกัน ดูลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ส่วนครั้งหน้าจะเป็นแปลนบ้านใคร แปลนบ้านการ์ตูนเรื่องไหน หรือว่าจะเป็นแบบแปลนแปลกๆในญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。